คุณผู้ชมเป็นไหมอ่อนไหวกับอะไรแปลกๆอ่อนไหวกับเสียงแตรครับ
อืม อืม
การใช้รถใช้ถนนนะครับ
แล้ว ค่ะ
หลายคนเป็นนะฮะเราจะเห็นคลิปเห็นเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
พอบีบแตรแป๊บหนึ่งหันควับเลยนะ
โอ้โห
อืม
หัวร้อนทันทีฮะ
เฮ้ยใคร
อืม
บางคนก็บอกเฮ้ยใครวะบีบแตรทำไม
หัวร้อนทันที โอ้
บางคนก็บอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคะอ่าเนี่ยมัน
ครับ
เออมีหลาย
คนละปฏิกิริยา
เหตุการณ์นี้เป็นคนขับรถกระบะแต่งซิ่งครับหัวร้อน
รูปแบบค่ะ
แต่อ่อนไหวกับเสียงแตรรถจักรยานยนต์เขาก็บีบแตรให้สัญญาณนะครับปรากฏว่าไม่พอใจจอดรถลงมาต่อว่าด่าทอท้าตีท้าต่อยครับแล้วก็มีการซักถามด้วยว่าบ้านอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะส่งคนไปหาไปดูคลิปนี้กันครับ
พี่ขอบอกดีๆเป็นอะไร อะไรผมไม่ได้เป็นอะไรเออถ้าพี่ผมโกรธขอโทษผมขอโทษเออถ้าพี่โกรธอ่ะคุยกันเป็นพ่อมาตับเนี่ยผมขอโทษเออผมขอโทษผมขอโทษได้ไหม
อืมนี่แหละฮะเสียง ที่ในคลิปเราได้ยินเพราะว่า คนขับรถกระบะคันหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เจ้าของคลิปนะครับ โดยในคลิปเนี่ยก็ทราบว่าคนขับรถกระบะเขาไม่พอใจที่ถูกบีบแตรใส่ เขาเลยจอดรถครับแล้วก็ลงมาเอะอะโวยวายท้าตีท้าต่อย เมื่อคนขับรถจักรยานยนต์บอกว่าขอโทษถ้าทำให้โกรธและขอให้พูดจากันดีๆแต่คนขับรถกระบะก็หัวร้อนไม่เลิกนะครับถามกลับว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นพ่อเขาเหรอ ถึงมาสั่งให้เขาทำนู่นทำนี่
อืม
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยโอ้หัวร้อนขั้นหนักนะครับคืออารมณ์ขึ้นสุดๆฮะ ทำยังไงก็ฉุดไม่อยู่นะครับแบบนี้ทีนี้คนขี่รถจักรยานยนต์บอกว่าที่เขาบีบแตรเนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ยจะขี่มาปาดจะขับมาปาดแถมรถกระบะก็ยังควันดำด้วยยิ่งทำให้ชายคนนี้นะครับหัวร้อนไม่หยุดพูดจาท้าตีท้าต่อยอย่างที่บอกในขณะที่คนที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็พยายามขอโทษขอโพยครับ ขอโทษคนที่ขับรถกระบะอยู่ตลอดเวลานับดูแล้วจากในคลิปเนี่ยหลายสิบครั้งเพราะว่าไม่อยากมีเรื่องครับแทนที่คนขับรถกระบะจะสำนึกกลับพูดว่าเจอคนจริงแล้วเป็นไง แถมยังถามอีกว่าอยากได้สักแผลไหม คือขอโทษขอโพยก็ไม่จบคือโต้เถียงกันอยู่แบบนี้ฮะ
อืม
คือหัวร้อนไม่เลิกนะครับทีนี้ในตอนท้ายของคลิปนี้เนี่ยบอกว่าคนขับรถกระบะยังบอกให้ถ่ายหน้าเขาไว้ด้วยแล้วนำคลิปไปโพสต์เลยนะถ้าอยากอยู่ไม่เป็นสุขบ้านอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจะไปหาที่บ้านทุกวันเดี๋ยวจะเรียกลูกน้องก็ได้จะให้โทรตามมาตอนนี้เลยไหม
อืม
แต่ยังไงก็ตามครับจากคลิปนี้ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นเป็นเรื่องของอารมณ์นะเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่คนขี่รถจักรยานยนต์เขาไหว้ขอโทษแล้วคลิปนี้ก็จบลงไป เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเทพรัตน์หรือว่าถนนบางนาตราดครับขามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครในพื้นที่ตำบลบางสลงอำเภอบางพลีสมุทรปราการเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมา ในเวลาต่อมาครับทั้งคู่เจอกันอีกครั้งโดยทั้งสองคนต่างจับมือขอโทษกันครับฝ่ายคนขับรถกระบะยอมรับบอกว่าตนเองผิดที่อารมณ์เนี่ยร้อนเกินไปส่วนทางด้านคนขับรถจักรยานยนต์ก็บอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับ แต่ด้านหนึ่งพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ มันไปแล้วครับ ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของคนขับรถกระบะกันเป็นจำนวนมากครับล่าสุดทางบริษัทที่เจ้าตัวทำงานอยู่ ออกหนังสือชี้แจงครับนี่ฮะ ขออภัยต่อผู้เสียหายและขออภัยต่อสังคมที่พนักงานของบริษัทแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพร้อมกันนี้ยืนยันว่าบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจโดยได้ลงโทษทางวินัยกับพนักงานรายนี้แล้ว
อืม
อืม
นี่ฮะจุดเริ่มต้นเพียงแค่นิดเดียวเอง
ค่ะ หัวร้อนนะคะ
บีบแตรแล้วทีนี้โออารมณ์ขึ้น
อืม ค่ะ
นะโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาสุดท้ายนี่ฮะไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนละ
ค่ะ
เรื่องงานด้วย
อืม
เรื่องสังคมที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอีกนะครับ
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะฮะ